ครับเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีนะฮะสำหรับการถ่ายภาพในลำดับถัดไปคุณต่อเชิญร่วมเฟรมด้วยนะฮะมีหลายช็อตด้วยกันตรงนี้ แล้วก็แฟนฟิล์มจะไปไหนนะฮะใครรอฟังเพลงเพราะๆเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะฮะอ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าพี่ฟิล์มร้องนะโอเคโอเคนะอ่ะช็อตแรกนะตรงนี้เชิญครับ ในเวลาสักครู่เพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะฮะฝากติดแฮชแท็กกันด้วยครับทุกท่าน Neutrogena Visible Repair Neutrogena X Film และ แฮชแท็กจบเรื่องหน้านอยลดริ้วรอยใน เจ็ด วันครับ สิ้นสุดการรอคอยจริงๆครับทุกท่านเพราะตอนนี้คุณโบดังมากนะตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกาแล้ว กับแบรนด์ที่เป็น number one dermatologist recommended Neutrogena วันนี้มาถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยกับ Neutrogena Visible Repair มีส่วนผสมตัวเก่งคือ Retinol ที่หลายๆคนโอ้กักกลัวๆมาโดยตลอดนะฮะ Retinol มันจะมันจะระคายไหมมันจะแสบไหมมันหมดกังวลแล้วครับ ใช้ได้ทุกคืน ก็คือเรียกว่าใช้ได้ทุกวันนั่นแหละฮะ แล้วก็อย่าลืมแน่นอนเรื่องของการแดดเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ไปอยู่แล้วนะฮะทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำอยู่แล้ว แล้วก็เติมเข้าไปครับ เพื่อจะได้ลดเลือนริ้วรอยใน เจ็ด วัน Visible Repair ครับ มีกล้องวิดีโอด้วยนะฮะ วิดีโอครับสวยงามสวยงามครับ แล้วก็ลำดับถัดไปครับ Mister Ravi, please join us on stage once again, the General Manager of Neutrogena Thailand and C L M. มาครับถ่ายภาพร่วมกัน ได้พูดคุยกันไปเป็นที่เรียบร้อยได้ฟังจากผู้เชี่ยวชาญด้านสกินแคร์ละมาตอกย้ำเลยว่า Retinol เขาดียังไง แต่ละท่านทราบอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้มีแค่ตัวเดียวครับ ยังมาเป็น Dual Action กับ Antioxidant อีกด้วย ซึ่งสำคัญมากๆ เป็น Retinol และ Antioxidant Dual Action แบบนี้เลยหลังจะมาพร้อมกับ Comfort Complex อันนี้ตอบโจทย์ โดยเฉพาะได้ฟังจากพี่พลอยไปแล้ว โอ้กังวลมากนะจะระคายหรือเปล่า จริงๆ แล้วก็หลายๆคนนะ คล้ายกับคล้ายกับพี่พลอยเลยจริงๆ เอ๊ะกังวลมากมาย คือต้องบอกว่าหมดความกังวลแล้วครับ เพราะ Neutrogena ได้ทำสูตรออกมา ไม่ใช่ไม่ท้าทายนะฮะฟังจากคุณบิ๋มไปแล้วด้วยว่าท้าท้าทายไม่น้อยครับ แต่ก็ได้มาแล้วครับ หลังจากการค้นคว้าวิจัยได้สูตรที่พอเหมาะใช้ได้ทุกวันครับอีกสักช็อตหนึ่งกับ Product ด้วยนะครับ เชิญเลยฮะ Visible Repair ครับตามชื่อเลย เขา repair ให้แบบเห็นได้ชัด แบบ visible to the eye ยิ้มสวยๆให้กับกล้องเลย วันนี้แฟนๆมากันมากมายนะฮะขอบคุณมากๆใครที่เดินผ่านไปผ่านมาครับ Neutrogena วันนี้เป็นมากกว่าการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ครับ More than just a launching event นี่เป็นการปฏิวัติวงการสกินแคร์ครับ ให้ทุกคนได้เป็นประตูนะ สู่การเข้าถึง Retinol ได้อย่างง่ายดาย แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงด้วย ใช้ได้ทุกวันครับ ใช้ได้ทุกผิวเรียนเชิญทุกท่านยังคงอยู่ต่อบนเวทีนะครับ Please remain on stage for the next shot. แล้วเราถัดไปครับ May I invite คุณ Haley Stiller, Marketing Director, Skin Health and Beauty Asia Pacific. Please join us. Grace Tan, Senior Marketing Manager, Neutrogena Asia Pacific. And I'd like to also invite Yang Hee Han, Marketing Manager, Skin Health Metro Asia. เชิญเลยครับอีกหนึ่งช็อตกับท่านบริหารนะฮะขึ้นมาเพื่อมาร่วมงานนี้เลย เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ครับ มีตัวส่วนผสมชูโรงอย่าง Retinol และเป็น Dual Action กับ Antioxidant แล้วก็มีส่วนผสมที่ปรับอารมณ์ผิวด้วยครับ เป็น Comfort Complex รวมกันอยู่ใน Neutrogena Visible Repair สามตัวด้วยกันนะครับทุกคนมีทั้งเซรั่ม มีทั้งครีมบำรุงผิวหน้า แล้วก็ครีมบำรุงรอบดวงตา แน่นอนใช้ตอนเช้าก็ เอส พี เอฟ สามสิบบวกนะฮะ กันแดดอย่าลืม เชิญเลยครับ ยิ้มสวยๆกล้องนี้ทั้งวิดีโอและภาพนิ่งเลยนะฮะ Neutrogena ขออนุญาตถ่ายภาพด้วยช็อตหนึ่งนะครับ เชิญทุกท่านยังคงอยู่กับที่นะฮะ มาเลยฮะ ยิ้มสวยๆกับกล้องเลย เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ และต้องขอขอบคุณครับ Thank you very much คุณ Haley Grace Young Hee thank you so much for joining us on stage ขอบคุณคุณบิ๊กด้วยครับทุกท่านยังคงอยู่ต่อบนเวทีนะฮะสำหรับช็อตถัดไปครับ
ไม่ถ่าย
แล้วโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญคุณ
เขาจะไม่ทำ
อัจฉริยาสมบูรณ์ตานนท์ครับ
ต้องส่ง
ผู้จัดการฝ่ายขายประเทศไทยลาวกัมพูชาเมียนมาและขอเชิญท่านบริหารจากวัตสันครับ
วันนี้ไม่ได้มันจะแบบ ไม่มอง
เชิญเลยฮะ
ใครจะถ่ายรูปใช่
งานเราไม่ได้จัดแค่วันนี้วันเดียวนะ ยาวๆไปถึงวันอาทิตย์นะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ยาวๆไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม งั้นใครที่อยู่ที่นี่อยากจะชวนครอบครัวชวนเพื่อนมานะฮะมากันได้ครับเพราะในงานนี้ผลิตภัณฑ์ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ลองดูครับมีทั้ง eye cream มีทั้งครีมมีทั้งเซรั่ม เอาให้ครบเซตกันไปเลย จะได้ยื้อได้อย่างเต็มที่ เห็นที่ท่านบริหารบอกนะฮะยื้อความอ่อนเยาว์นี้ สวยครับขอขอบพระคุณท่านบริหารจากวัตสันนะฮะเรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างครับ และในลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญท่านบริหารจาก Lazada TikTok Shopee และ Flywheel ครับ
ไม่ลงจริงสนุก มาดีเผลอ ลาซาด้าคือใคร
เชิญครับ เชิญครับอีกประมาณสามช็อตนะฮะทุกท่าน แล้วเดี๋ยวได้ฟังเสียงพี่ฟิล์มกันแล้ว
จำไม่รู้
Number one dermatologist recommended เป็นแบรนด์ที่แพทย์ผิวหนังจากสหรัฐอเมริกาแนะนำเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ลองดูบริเวณงานกันได้นะฮะ